ตัวอะไรเกาะ
เด้
โอ้ ตัวหัวเป๊ะๆอันนี้วะ
อืม
ไว้ตัวอะไรวะ นี่ ไม่เคยเห็นจะเคลื่อนเนาะ
ในท้องสุดแต่
ไม่ท้องว่ะ บ่แม่นติบ่
บ่รู้ ถือถือจะเข้า
บ่ฮู้ว่าตัวยังเลยเป็นหัวแนวนี้เนาะ ห้อยวะไอ้ของพันห้อยฮักวะ มันออกจากปอมาติ <laughs>
อันนี้เป็นพันจ้าด้วยไทยเป็นใส่ฮะนี่
เป็นตัวอะไรฮะน่ะโอ้ตัวแตนโอ้ยเฮ้ย
นี่นี่นี่
เฮ้ย สัตว์ โอ้ โอ้ บ่ให้สัญญาณเลยเนาะ ว้าย
ไอ้ว่าตัว
เอาเราบ่ฮึกมันตอดวะ
เออไม่ต้องแล้วอ่ะ
โอ้ ได้มาแล้ว มาดู สุดยอดสุดยอด
โอ้ เออเออ มึงดู
ได้เลยนะเบิ่ง โอ้
เราเรา
หางแตน
ชอบแล้ว บ่มีบอกอีกว่าห้างแตนก็เนาะ
เออเอา กิน โอ้ เลือดมาซุ่มสี่ซุ่มห้าโยนไฟซะเลยเนาะ เล่นก็บ่หัน ไม่แน่เกาะ อยู่บ้านใด
ช่วงนี้มันมีชื่อมีหรอ
อยู่ไส เอ้ยคือว่าพากันย่างมาหม้อให้สนะ
อ๋อย่างมาบ่ได้เฮ็ดหยังมันเนาะ ห้างบักใหญ่
โอ้หักต่อวะนี่นะ
เออ
โอ้ดีแต่มันบ่มีไข่เนาะบ่มีโตเนาะ
มีโตนี่เนี่ยมีโตนี่แหละ ทากเนี่ยเห็นมั้ยนี่
ถ้ามีโตนี่บ่เลือดแล้วเขาย่างมาซ้ำนี่นะ
สองโตบ่ได้ไง
ทากเบ้เนี่ยมันอยู่จอมภูฮี
โตนึงไงเห็นมั้ยนี่ โอ้ฟังอีก
อ้าวมีอีกวะ
ย่างเอาบ่เดียวนึงสามโตสี่โต
บ่แกส่งมึงวะ กินได้บ่น่ะเอามาเขากินดู
ได้เนาะ
มีในอยู่วะ
นี่เนาะ
บ่ได้ กัดกินเลยวะ
กัดรส มันมัน ไง เบิ่งเม็ดมันดู
ผู้มีเบี้ยยัง
ยังอันนั้นอยู่ติ
บ่มีไหน
โอ้ยมากอประทันอันนั้น
บ่มียัง
ยังอ่อนอ่ะ มันเป็นไง
เดินเรื่อยๆ นี่มะกอ
แต่นี่หอกว่ามันที่หลัง
เป็นน้ำน้ำน้ำแบบนี้ ใส่
เนี่ยมันซอกหาตัวอยู่นี่
ว้า ตัวงามอยู่เนาะ บ่คืออยู่บ้านอันนั้นไว้ตัวสีเขียว ส่ง เก็บไปฮอตได้เนาะ ฮอตกับเราแมลงไง
น้อยตัวน้อยโพด
ได้เป้าหมายออกป่าสามโมงได้ของกัน เรานั่งกินเบียร์น้ำเศร้าไม่ห่างอยู่พุ่น คักบัดนั้นนะ <laughs> โอ้มีฮักไล่อยู่เนาะ นี่ เศร้าไม่ห่างกันเจ้า เจ้าแม่มันเด้อค่อยเอาลูกมันเด้อ
แล้วแต่
เดินเรื่อยๆ ไก่ชิฮอตแล้ว แม่นทองแดงหรือว่าแม่นขี้ไข่หินแท้ ทากนี่โอ้ อลังการขนาดทางไอ้ไรขนาด ป้านี่มันหยุดบ่ได้นะป้านี่นะ จับพร้อมนะหยุดนะ
ถ้าเบิ้งอยู่ห้วยซ้ำใด
ปานนั้นจะไปกินเขาอยู่ห้วยโอ้ มาพาเราแล้วเนี่ยนี่
นี่ ไม่นะ
ว่าได้ไปใส่เลือดมาให้เดี๋ยวนี้ <laughs> ตัวไหน โอ้ ตัวบกงามเนาะ
สองตัวตัวฮะอ้าวไม่เรียบร้อยแล้วบัดนี้
เอ้านี่ก็มี
ไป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 
ไอ้บุยูโดนตีแนวนี้นะ
ไปไปไป
ไปแล้วแนวนี้บุยูแล้ว เดิน <laughs> อุกอังเนาะ ทางนี้ก็ได้ ปะโท เต็มเลย
สามตัว
ล้วนแล้วเต็มเป็นทากเลยนี่เนาะ
โอ้บ่ยอมออก
ปลาดอนนี่ อ
บ่ยอมออกื
ม
บ่ยอมออก
เก็บไปทอดแมลงแม่ไอ้ของพันหิมให้แน่
ยานจะบ่มีแฮงไปทอดมันแล้ว เลือดที่มัดโตก่อน